ครับก็สวัสดีครับเพื่อนๆครับก็เช้านี้นะครับมาเจอกับผมเด็กดอยพาไปกับ108เรื่องราวของชาติพันธุ์นะครับที่คุณไม่เคยรู้จักที่ไหนมาก่อนนะครับ ซึ่งช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ไก่ป่าเนี่ย กำลังขันนะครับแล้วก็เป็นหน้าไก่ป่านะครับ เพราะฉะนั้นเช้านี้เนี่ยผมจะไป หาไก่ป่านะครับ แล้วก็ด้วยแม่ไก่ตัวนี้นะครับ แล้วก็ปืนบ้านๆนะครับ ที่เราใช้หากินนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเข้าไปในป่าตรงนี้นะครับ ว่าจะมีไก่ขันไหมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปหานะครับ ลองติดตามนะครับว่าคลิปนี้จะได้ไก่ป่าไหมครับ ไปเดี๋ยวเราไปกันเลย จุดที่ คาดว่าน่าจะสูงที่สุดละแล้วก็ เดี๋ยวเราจะฟังว่ามีไก่ที่ไหนบ้างนะครับที่ขัน แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยไป ครับผมก็จากที่เมื่อเช้าที่เรามานะครับ ก็ เมื่อเช้ามาก็มีไก่ขันอยู่นะครับ หลายตัวนะครับ แต่ว่า พื้นที่เนี่ยมันไม่สะดวกกับการ ไปหานะครับ เพราะว่าใบไม้เยอะมากนะครับ แล้วก็พื้นที่เนี่ย ชันแบบว่าโหดมากเลยนะครับ แล้วก็ เห็นต้นเนี่ยครับเป็นต้นไผ่นะครับ แล้วก็มีไก่มีนกมาเขี่ยกินนะครับ ซึ่งลักษณะมันเป็น เนี่ยครับ มันจะเป็นแบบ ถ้าเราแกะข้างในนะครับ มันจะเป็นคล้ายๆว่า เป็น เขาเรียกว่าเมล็ดมันอยู่ข้างในนะครับ แล้วก็ไก่กับ นกเขาเนี่ยมาเขี่ยกินนะครับ ซึ่ง ต้นนี้เนี่ยข้างในนี้โอ้โหแบบว่า อันนี้หมดเลยนะครับ แล้วก็ ซุ่มนะครับ แต่ว่าไม่เจอนะครับ แล้วก็มีกระรอกมานะครับ ก็เช้านี้นะครับก็ได้กระรอกตัวหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าโอเค จะไปเผาตำน้ำพริกนะครับ ครับก็สำหรับ คลิปนี้นะครับ เด็กดอยพาไปกับ108เรื่องราวของชาติพันธุ์นะครับ ก็ต้องลาไปก่อนครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ